กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมไอ้ rex TV วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Knockout Daddy มันคือเกมอะไรเหรอผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นภาพเกมมันน่าได้ดีเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่ามาดูพร้อมกันว่าเดิน แล้ว กดเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดอะไรบ้างแล้วดูเสียงเลือกมาดู ว้าว ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันคืออะไรเมื่อกี้ What นี่มันเกมอะไร ผมผม ผมนึกว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมแบบต่อสู้โก้แบบไม่ได้เกรียนอะไรขนาดนั้นเหลืองแน่คลิปนี้เหลืองแน่เหลืองแน่ โอเค อ๋อนี่ต่อต่อย โอ้โห ว้าว ว้าว เอ้ย เดี๋ยวนี่ เอ้ยไปไหน โอ้ย วีเวอร์วีเวอร์ปล่อยแสงเลเซอร์ได้ด้วยอื้อ อื้อ เกมอะไรเนี่ย นี่ผมโหลดเกมอะไรมาเล่นไอไอวีเวอร์โอ้ วีเวอร์วีเวอร์โอ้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 ใจเย็นเจ้าวัว วัว เดี๋ยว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  เออเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวดิ ให้ตักตัวอย่างในเกมเกมนี้มันเกิดขึ้นเร็วมาก ก็ ผมทำอะไรไปบ้างผมพูดอะไรไปบ้างผมไม่รู้ตัวแบบโอ้โหแบบไอ้ไอ้ไอ้วีเวอร์ อ๋อปล่อยพลัง โอ้โหไอ้ไอ้วีเวอร์หลบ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 อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อือ อือ อือไอ้วีเวอร์เอาแหลกอะไรเมื่อกี้แหลกโหลดศัตรูแน่เลย อืออือ อือไปไหน อือ เกม ที่ผมมาเจอเกมเกรียนอีกแล้วโอ้โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง เกมอย่างเกรียน นึกว่าเกมนี้เป็นเกมต่อสู้ที่ภาพโง่ๆนะแต่เกมเกมเกรียนจริงจะวัว ผม อ๋อ โยนวัวได้ เกมเกียร์เกียร์นี่เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรดิผมมาปราบวีเวอร์เจอแต่ดีอื้ออื้อ อื้อ อื้อผมจับมันเอ้ยจับวีเวอร์ได้ ตัวอื้ออื้ออื้ออ๋อมีไก่เก็บอ๋อมี drop ไก่วีเวอร์มัน drop ไก่ด้วย ไปไปไกลๆ โอ้กลับไปอีกแล้วไอ้วีเวอร์ เออไปไกลๆ สงสัยมันโกรธแกที่ผมไปขโมยไม้มันแน่ แต่ผมไม่เคยขโมยไม้มันเลย เอ็กเอ็กจะจอมแล้วจอมผายอะไรขนาดนั้น โอเคมาด่านสอง โอ้ยวีเวอร์อีกแล้วไอ้วีเวอร์ อืออือ ไปไปเออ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 อะไร เฮ้ยเอ็งเป็นใคร เอ็งเอ็ง ไอ้กระป๋อง ตัว เอ้ยเอ็งเหมือนตัว อืออือ อือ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  ฆ่าง่ายกว่าวีเวอร์อีกไอ้นี่ เออ ไอ้นี่อย่าตั้งคำถามกับผมกับเกมนี้เลยครับผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเราคือใคร โอ้ต่อยไม่โดนด้วย แต่ละเกมนี้ที่ผมหามาคุณภาพเออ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  โอ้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 หลบได้หลบได้ อือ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  จับจับจับ จะตายอยู่แล้วเรื่อยๆเลยโอ้ โอ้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 ไอ้นี่โป โป โป ล็อกเป้าโปฟองเกม เออ เออเออหลบได้หลบได้ โอ้ จับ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  โอ้ ไอ้วีเวอร์วิ เออแต่เกมมันก็เล่นมันอยู่เหมือนกันโอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบกระโดดหลบยากเกินไอ้ดิสแสงโอพีของไอ้ เออเออ โอ้ มันล็อกเป้าหรือเปล่าหรือทำไม เออ ไป ไปโอ้ใจเย็นครับพี่น้องใจเย็น ไป เออ เออ ไอ อา ไอ้วีเวอร์นี่มันยิงเร็วเหลือเกินไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไอ้นี่ก็มา combo กับวีเวอร์เลยไอ้ตรงกัน ผมเกลียดวีเวอร์ โอ้ อืออือไอ้นี่ก็เกลียดเหมือนกันแต่นี่ ไอ้ไม่ตายสักทีวะ เออ เออตาย เออเตะ มาดิ เตะ ยิงมา ยิงมากูเตะยิงมากูเตะ ยิงยิงบีมายิงมา เตะ โอ้ เราเปิดพลัง ไม่รู้ช่วยอะไร อื้ออื้อมาจากไหนอีก อ๋อมันทำให้เราต่อยเร็วขึ้น หรือเปล่าหรือต่อยเร็วผม อ่า ผ่านด่านต่อไป เห็นเกมโง่ๆอย่างนี้เล่นยากอยู่เหมือนกันเลย โอ้บอสพับกิ้งฟักกิ้งคิว เออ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  มาดิ มันทำอะไรได้ มันยิงบีมโง่ๆอย่างกัน เราจับบอสได้ไหม ไม่ได้เหรอ ผมก็ต้องค่อยๆตีเหรอ มันฟันกับมัน เอ้ยยิงบีนบ่อยจังเลย โอ้โหผมปล่อยพลังไม่ได้ต่อย อ๋อต้องค่อยๆต่อยออกไปเลยโคตรโอ้โอ้ หลบยังโอ้โห เอามาเอามาเอามา เออเตะเตะโอ้โหตีโคตรแรงเลย เออไป ผมต้องเตะมาอย่างเดียวต้องต่อย ต้องค่อยๆเตะต้องทำอย่างนี้กับไปไปเรื่อยๆเลย เออไป ไป This is Sparta. This is เอาไปโดน ไอ้ฟักทองถือมีดโง่ๆตายโดนสตรีสปาร์ตา ตาย เอาไปตายโอ้โห พูดเกือบเกือบ ไฟ โอ้โหต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงกันเลย เมื่อไหร่จะตายเลย แล้วเตะผมโคตรเบาเลย มาโอ้ ไป ไอ้นี่ ไป มันจะ ไม่โดนไม่โดน ไป โอ้ย ตายมาสี่รอบเลยกลับไปบอสเนี่ยโอ้ มันตีโคตรแรงเลยผมจะชนะมันยังไงเนี่ย เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้โห เย็ด จบ พอ พอจบแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ